สวัสดีครับนี่นี่ไต่ตังเอามาทำขวดตกปลากระบอก นี่ขวดเป๊ปซี่กี่บาทนู้นเนี่ยสองมาเนี่ย
สิบสิบห้าสิบสอง
มาเจาะรูครับเจาะรูงี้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 เจาะรู
ชอบดูอย่าง
เจาะรู
จะทำยังไง
อ้าว แล้วก็มามัดเชือกเอาทุนใส่ก่อนเนี่ยตัดตัดยัง ใส่มันอ่ะ <laughs> งามเลย
มันไหม
<laughs> อะไรเดี๋ยววัดใหม่ <laughs> งามแล้วไต ตัดตัดสั้นเลย เนี่ยแล้วทุนใส่ข้างบน นี่ทำแบบใหม่ทุนลูกเดียวพอ
เอา
ออกมา
ไม่ใช่
เอาร้อยลูกไงร้อยไม่ลูกเนี่ยร้อยลูกนี่ก่อนเนี่ย
นี่ นี่ นี่
ได้
นี่ เดี๋ยวได้อยู่
ได้ เอาร้อยลูกเข้าไป นี่ใส่ทุนใส่ทุนลูกเดียวพอ
เดี๋ยวไปรอยพันสิ
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเทให้ดูแล้วก็ร้อยเข้าไปมัดมัด จะขาดเมื่อคืนมันอ่ะ
เมื่อคืน
เมื่อคืนที่ลอยตามน้ำไปทุกป่องทุกป่องนะ
อืม
ได้ มัดไปเลย มัดใส่ทุนเรียบร้อย เออลืมยังไม่ได้มัดตูดดีกว่า
เอามาจะพันยังไง
อ๋อมัดกระตุกกันนะ อย่าดึงแรงเดี๋ยวบาดขาด แล้ว มัดตะกัว มัดตะกัวก่อนตะกัวอยู่ข้างล่าง
เม็ดเดียวพอ
อืม
เย็นละ
เดี๋ยวจะเทส เอ้ยเราอยู่ท่านี้นะ
เออ
อันนี้หน่อย ให้หัวกระดก แต่จริงอยู่ตรงกลางก็ได้เนี่ย เดี๋ยวก็ลองดูเพราะตะกัวมันกดลงไปอะ
ขยับได้
อะไรขยับได้ ร้อยตะกัวก่อน อันเดียวนะก็เหลือเฟือแล้วนะทีนี้มันก็ดึงไม่จมแล้ว มัดทุ่นลงบน แต่มัดตะกัวรูนี่ รูล่าง เอาอยู่วะ อะไรอะต้องใส่ตรงกลางอะ
ใส่ตัว เดี๋ยวว่าใส่ปาก
ใส่ตรงนี้เพราะแล้วเนี่ย ต้องใส่ ให้มันกดให้มันกดกดตูดทิ่มลงอ่ะ
ตรงนี้ไง
อืม อย่าร้อยรูนี้ก็ได้รูนี้ อืมอืมตะกัวหายงาม นี่ มัดตะกัว เฮียไม่ใช่ตะกั่วรุดไปหายอ่ะ โยนตูมเดียวตะกั่วหายไปเลย เสียบแล้ว เข้าวะ
กำ
มันจะตึงก็จะเสียบเข้าวะ
พันนี้
เนี่ยร้อยตะกั่วทิ้งอ่ะ
อืม อืม อืม
เดี๋ยวเอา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 ลวดไปด้วยก็ไม่พอเจาะรูเพิ่ม ถ้าจมช้าก็ จะตุกตรงนั้นเลย เฮ้อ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  อืม นี่เป็นอย่างนี้แล้ว มัดหูมัดข้างนี้อ่ะ มัดหูข้างนี้อ่ะ
อันนี้สองข้าง
อืม มัดหูอีกสองข้าง มัดมันเกดึงหลุดอ่ะมันไง มันมันเป็นตกปลา อืม ยังหมดไปเอ๊บ ร้อยข้างหนึ่ง ยาวปะเนี่ย ยาวไปอ่ะ
ไม่ต้องเผื่อไว้
ลองเผื่อไว้อ่ะ เผื่ออะไร ประขาด
เผื่อเผื่อขาด
มาอีกข้างหนึ่ง ร้อยแล้วก็ดึงปึ๊บ แล้วก็มัด มัดปลายเป็นห่วงไว้ แล้วรูจะน้อยเปล่าไม่หนาน้อยนะ
เนี่ยน้อย
เอาลองดูวะ เอาไปเช็ด
เดี๋ยวชิม
นะ
ขอชิม
ได้อ่ะ
ได้
หัวขึ้นมาหน่อยได้อ่ะ
เดี๋ยวเอาอะไร
ต้องล็อกเปล่า
หาอะไรล็อกเอา
ลองเจาะรูป่ะเนี่ยลองปล่อยไหมจมช้า จมก็ไปช้าแก
จมเร็ว
อืม เสร็จเรียบร้อยอ่า เสร็จแล้วมาทดสอบครับเฮ้ยออกไปหาย โอ้ตัวใหญ่ด้วย โอ้ยฝูง ฝูงลูกปลากระบอก เข้าไม่รอดนะ เข้าไม่รอดเลยออกไปหาย เอาเข่าแล้วนะ <laughs> เข่าแล้วจะปล่อยมันออกอะ
ไม่รู้นึกว่ามันไม่มี
อืม จะได้ไหมเนี่ย อืม โอ้ยจะได้หรือไม่ จะได้หรือเปล่า อืม กลับไปหาย หมดแป้ง เติมแป้งก่อน อืม อืม
ตกปลา
เยอะไปหัวมันทิ่มมางี้หรอ ไม่จมอ่ะ จมมาแล้ว ขนูนยกกันหนาเลยเราเงียบเก็บไปแหละ หัวมันสูงอ่ะ มีเปล่า
อยู่
เอ้ยอยู่แล้ว เฮ้ย กระโดดไปแล้ววะ
อยู่แล้ว
อืมปิดยังไงกระโดดออกได้อ่ะ งามเลย ปิดแต่เปล่ากระโดดไม่ได้โอ้
อย่างนี้ไงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
หลุดไปหาย รอดู เฮ้ยเขามันอ่ะไม่กลวิ่งเร็วนะ ฮะ เขาเปล่า ออกไปแล้ว วิ่งกระจายกระจายเลยเงี้ย
ปุยไม่ไม่แล้ว
เนี่ยปุยไม้ใหม่แล้ว ไหนอ่ะกล่องมองไม่เห็นอ่ะ นี่ปุยไม้ใหม่มานี่แล้ว งี้เราเอาตะกัวถ่วงตรงกลาง ไปทำใหม่
โอ้โห เหนื่อยแล้วนะ
อืม จะได้ไหมเนี่ย
ไปชี้ได้เลยแล้ว
อุ้ยหนูยกแล้ว
อืม
อืม จะมองไม่เห็นเลยเฮ้ย เฮ้ยอยู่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 
หลอดของนี้
นี่ครับ ปลากระบอกนี่ได้แล้ว <laughs> โอ้โหกระโดดออกไปตัวหนึ่งตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้ นี่ครับตัวครับ โอ้โห ได้ตั้งสี่ตัวแล้ว หัวนูน อันนู้นเขาย้อนเอาย้อนเอาเนี่ย อุ้ย โอ้โหนี่เพียบเลย คิดปุ๊บทำปั๊บลองปั๊บเลย ยืนขาแข็งได้สี่ตัวเฮ้ยขาเปล่าเอ้ย เอา <laughs> ไต โอ้
กระโดดออก
ไตอะไตบ่อยปลา
ว่ากระบอกมันตื้นไปหน่อยนะ
อืมตื่นไปอีกอีกเอาใหญ่วันนี้อีกเล็กเกินไป
ยาวให้มันยาวหน่อย
เล็กเกินไป ไตปล่อยปลาครับเรียบร้อยครับปลาเข้าไม่เอามือปิดกระโดดออกเรียบร้อย งานรวมนะครับ ได้แปดตัวครับ เดี๋ยวแก้ไขแบบนิดหน่อย ถือว่าผ่านครับแบบทุนอันเดียว